แล้วก็พาไปซื้อเสื้อผ้าด้วยนะคะพี่น้องคะ
ซื้อเสื้อผ้าให้บักหลาย ให้ลูกพาไปซื้อก็ขอให้ลูก กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ
<laughs> ความสุขของคุณแม่นะคะ คุณแม่อยากได้อะไรซื้อให้เลย เห็นแนมมาปั๊บปั๊บเพิ่นสิบ่ว่าอยากได้ดอกเพิ่นแนมปั๊บปั๊บปั๊บเฮาฮู้ว่าเพิ่นอยากได้เฮาก็ซื้อให้เลยพี่น้องค่ะ ทำในสิ่งที่แบบว่าเรายังมีชีวิตที่เราจะทำได้นะคะ ช่วงที่มีชีวิตที่ยังเลือกอยู่ว่าเราจะเลือกเฮ็ดอิหยังได้ ทำไปเลยค่ะ แต่ว่า ถ้ามันสายเกินไปมันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแล้วมันก็ทำไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่นิลุยไปเลือกรองเท้าได้แล้ว ตัดรองคลิปรองเท้าแม่หน่อยนะ หลังจากที่ไปเลือกรองเท้าเสร็จนะคะ เราก็มาแวะกินข้าวนะคะ พาคุณแม่มากินชาบูจ้า
สวัสดีจ้า
เพิ่นอยากเพิ่นเลี้ยวเบิ่งแล้วเลี้ยวเบิ่งอีกอยู่พี่น้อง แต่เลยพาแวะมากินนะคะ มาเติมพลังก่อน กลับไปทำงานนะคะ แล้วก็พาไปซื้อเสื้อผ้าด้วยนะคะ พี่น้องคะ
ซื้อเสื้อผ้าให้บักหลาย ให้ลูกพาไปซื้อก็ขอให้ลูก กลับขึ้นไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อค่ะ
<laughs> อวยพรแล้วพี่น้อง เพิ่นได้อวยพรแล้ว ฝั่งนั้นก็จะมีเจ๊เยาเจ๊หญิง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถือใจพญโอดยิ้มมุยมุย คันเรื่องกินนี่ถือใจพญโอดยิ้มมุยมุย
มันนี้แบบแบบ เอาสาหร่ายมาลงน้ำนะ ไม่มีสาหร่ายตัวนี้ ตัวไหน
เราก็จะมากินกันนะคะ
มืด เรื่องนี้ ปลาปลา
อันนี้ปลายายปลาเหรอ
น้ำยังเจ๊น้ำเอาน้ำยัง
เอาเก๊กฮวย
เอ๊ะมวยไม่มีนะมีแต่โออิชิสองรส แล้วก็น้ำพันแล้วก็น้ำบักซีดา
ไม่มีเก๊กฮวยเหรอ ไม่มีเก๊กฮวยเหรอ
ไม่มี มีน้ำพันก็น้ำบักซีดา
เอาน้ำพันเอาน้ำพัน
น้ำยังไงแม่
น้ำยังอันที่แม่กินนะ
ได้ยังได้ ฮะ
เขากินน้ำยังให้หมดก่อน
น้ำยัง
น้ำบักขี้ตาเลยเนาะ
ที่ดาจะว่ากินแม่ไปเทียบแบบนี้
โอ้บ่ น้ำทั้งเขากินเนอะ
น้ำพัน น้ำพัน
เออ
ความสุขของคุณแม่นะคะ คุณแม่อยากได้อะไรซื้อให้เลย เห็นแนมมาปั๊บปั๊บเพิ่นสิบ่ว่าอยากได้ดอกเพิ่นแนมปั๊บปั๊บปั๊บเฮาฮู้ว่าเพิ่นอยากได้เฮาก็ซื้อให้เลยพี่น้องค่ะ เอาปลาอีกไหม นี่ไงปลา
เออสาหร่าย
เพิ่นย้านลูกเปลืองเงินพี่น้อง ก็อันไหนที่พอเอาไหมแมงกะพรุน
บอบอบออย่าง
อันไหนที่เราพอซื้อได้เราก็ซื้อนะคะ เบิร์ดก็หาเอาไหมเงินน่ะนะ ใส่แล้วมีความสุขกินแล้วมีความสุขทำเลยจ้า
หาง่ายๆเด้ออีหลาเอ้ย หาง่ายๆได้กลับคืนไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
เมื่อคืนนี้ลุยฝันว่า
No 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 เอออันนั้นนี่นี่อันนี้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันไป
เมื่อคืนนี้นี่ลุยฝันว่า
สาหร่าย
ฝันว่าได้นอนโรงพยาบาลคือจังอยู่โรงพยาบาลตอนที่เฮาป่วยนี่ล่ะ ข้อยก็เลยไปซื้อรองเท้าแก้เคล็ดข้อยบ่อยากนอนข้อยอยากย่าง ก็เลยซื้อรองเท้าไปสี่คู่
เจ๊น้ำผักแม่หนู
น้ำมันนี่บอกเมื่อตอน
ไม่แบบแม่
ที่แรกว่าสิพาไปกินร้านอาหารพี่น้อง เพิ่นเห็นเพิ่นเหลียวเบิ่งอันนี้เหลียวเบิ่งแล้วเหลียวเบิ่งอีกคิดว่าเอ้ยย่าอยากอันนี้คัก
เมื่อนั้นแม่ตาม
ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่
จริงว่าเดี๋ยวว่า ไม่เหมือนกัน โอ้ยนี่บอก แม่แม่
ทำในสิ่งที่แบบว่าเรายังมีชีวิตที่เราจะทำได้นะคะ ช่วงที่มีชีวิตที่ยังเลือกอยู่ว่าเราจะเลือกเฮ็ดอิหยังได้ ทำไปเลยค่ะแต่ว่า ถ้ามันสายเกินไปมันไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแล้วมันก็ทำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้น เราก็อยากคุณแม่ทำอะไรชอบอะไรไปเลยค่ะลูกจัดให้
เมื่อตอนนั้นเอลของสั่งตกสูง
นะครับเฮ็ดนำเพิ่นซ้ำยังเพิ่นยังอยู่ถ้าเพิ่นบ่อยู่แล้วมันสิบ่ได้เฮ็ดนะคะ
ตาเอาใส่ได้บ่น้ำแบบ
อะไรนะ
น้ำตาจังสิ
ได้แซลมอน
เออใส่นี่ เอา อันนี้เดือด
เฮาคือบ่นั่นเดือดแต่ยาย
เดือดเราบ่ทั้งนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะกินได้
คือไอ้กินบัมบัมล่ะ ทั้งตรงนี้ยังเดือดว่าสั่น
แม่คือบ่เดือด
เออเดือดวงวง ก็จะบอก
กดสุดแล้วพี่แปด
สุดอะเด้นี่
นี่ตรงนี้มอไซค์ยังน้ำพร้อมที่บกล่ะ ไปเอาหมูลง แต่คุยกับแฟน
คุยกับแฟนหน่อยค่ะเขาทำงานตัดคลิป ตัดคลิปค่ะพี่เยา
เอาไปเอากุ้งกุ้งกุ้ง
โดย
มัวแต่คุยกับแฟนนะนะ มันไม่กินหมา
เอาไปนั่งดีก็ได้
เอาจะเอาลง
เออเลิศกุ้งเขาอยู่
ขอมาก ก็จะไปขอมา แต่ว่าก็เห็นหน้าแม่มาก เอ้ยนิ้งมาได้สมานิ้ง
เอา พอไหม
ว่าเป็นหยังแม่ว่าเป็นหยัง
ชาบูนะคะ
ไม่ต้องเดือดดูเลยนะ น้องยังคูรูอยู่
มาแก่งยายหรือเปล่า
นี่ลุยวันเดือดเด้
ต้องการ ผู้อาจ มาเพื่อแม่ได้นี่
อร่อยมากนะคะ จุดจุดไหนมาสองจุด
ไม่เคยไปวัด
ชุดละพันสอง
อยู่ไปวัดไปไปวัดก็ได้ได้แรงกันเนาะ
ก็ได้แล้วเนาะ
มันเป็นก็กระโปรง
อยู่ส่วนไหนก็คุณได้นี่
เหมือน วันที่ยี่สิบสิไปสังฆทานน้ำหมู
ถ้าท่านจะอีก
นี่ครูบานเด้ อืม ที่บ้านนั่นนั่น ครูบานเลิกน้องเลิกทำ
เวลา เอฟ ซี ฝาก ของมาให้ฝากนั่นฝากนี่มาให้คุณแม่ก็สิไปวัดทำบุญตลอดเด้อพี่น้อง
ปลาแห้งเนี่ยทอดไปว่าหนึ่ง
ปลาหงปลาแห้ง พี่หมวยฝากมา คุณแม่ก็ทอดไปวัด มากัน อินทผลัม อ่า พี่สุสัญญากับอัน พี่แดง เอามาให้กะ เอาไปให้ผู้เฒ่ากินอยู่วัดผู้เฒ่าพากันดีใจว่าซั่น
มาแม่น้อยเอามากะเอาเขาไปวัด กล้วยนะกล้วยกล้วยทอดนะ
เอาแม่น้อยเอามาบ่
อืมแม่น้อยเอามาแม่ก็เอาไปวัด
ไปวัดพี่น้อง ผู้เฒ่าอยู่วัดก็ได้กินก็พากันดีใจอวยพรให้ว่าซั่น ขออั่นก็ขอให้ เอฟ ซี ที่รักและติดตามแล้วเอาของเอานั่นเอานี่มาฝากก็ขอให้ได้บุญนำกันเด้อพี่น้อง
ได้บุญนำกันเด้อ ไปวัดประจำ เป็นที่เอาอย่างมากแม่ก็เอาไปวัด
เข้าวัดทำบุญสิ่งที่คุณแม่ภาวนาให้ผัวออกเรา
นี่ไง
นะอยากได้
หมู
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 แม่นหมูหลวก
อืม
กำลังเดือด เดือดแล้วเดือด
อร่อยมากนะคะ ฮ้อนพี่น้อง โอเคนะคะ พี่น้องคะวันนี้เราก็พาคุณแม่มากินนะคะ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ